絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
แอมโอโลครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีสู่การ GGwowGOTV 2ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Unleash Blading กันด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่วง GG SAOUB New นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 4 แล้วนะครับผม ก็แน่นอนสำหรับ part นี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารใหม่ทั้งกาชาแล้วก็อีเวนท์ที่จะมาพวกนี้กันเลยนะครับว่าจะเป็นใครนั่นเองนะครับผมเนาะก็และหลายคนน่าจะรับทราบกันแล้วนะครับว่าสำหรับตู้ใหม่ที่มานี้ก็น่าก็คือคิริโตะของเองนะครับซึ่งไอ้เจ้าตู้เนี้ยปกติเวลาเขาประกาศเนี่ยเขาก็จะอัปเดตโชว์เลยเนาะว่ามีอัปเดตนะแต่ว่ารอบนี้เขา มาทำเป็นวิดีโอผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำเป็นวิดีโอนะครับผมเนาะแต่ก็เขาอยากให้เรารู้ว่าเฮ้ยตู้ใหม่จะเป็นใครนะครับผมเนาะซึ่งหลายๆคนน่าจะรับทราบดีนะครับว่าไอ้โตะชุดเนี้ยมันเป็นชุดที่หลายๆคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะซึ่งหลังจากที่ผมเห็นชุดเนี้ยผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันดูแปลกตามากเพราะว่าเป็นชุดที่แบบเราไม่เคยเห็นมาก่อนเว้ยแล้วแบบเป็นชุดที่แบบมันดูไม่ชินแปลกๆเนาะนะซึ่งไอ้เจ้าชุดเนี้ยคือตอนแรกผมเห็นอะผมคิดได้สองมุมมองคือ1อาจจะเป็นชุดที่เคยออกแบบก่อนที่จะออกแบบชุดมูเคดอลหรือ2จะเป็นชุดจักรวาลใหม่ของมูเคดอลที่อยู่ในฐานะ Sword Art Online Unleash Blading เช่นน้องโลเนียล่าอัศวินบุรพาคิริโตะหรือคนอื่นที่เป็นล่ามูเคดอลที่แบบทำมาจาก SO นะครับก็จะเป็นชุดที่อยู่ในจักรวาลของ Sword Art Online Unleash Blading เลยนะครับผมเนาะแต่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยชุดนี้แอบเท่นะแล้วก็ถ้าไม่ตายที่เขาก็ได้เปิดโชว์แล้วแต่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าไม่ตายสวยนะครับเป็นการเรียกว่าเป็นการเอา ถ้าไม่ตายของสี่ดาวตัวแรกเลยคือ Enhanced Element แล้วก็มาทำการดัดแปลงใหม่ก็คือเพิ่มตาเหลือแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์อะไร blah blah นะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายที่เรียกว่าสวยมากเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเดตกันเลยนะผมสำหรับเจ้าคิริโตะคุงนะครับผมเนาะแล้วก็ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปอัปเดตเจ้าคิริโตะคุงกันนะผมเราก็จะมา อัปเดตอะไรสักนิดนึงน่าจะ2ข่าวนะผมเนาะก็ข่าวแรกนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการดีไซน์ชุดนับทั้ง2คนเลยคือคิริโตะอาซึนะนะครับผมเนาะก็ชุดก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะก็อันนี้คือชุดอาซึนะนี่คือชุดคิริโตะคุงผมบอกเลยว่าเฮ้ยชุด2คนนี้แอบสวยนะครับแต่ผมเชื่อว่าคนส่วนมากน่าจะโฟกัสที่อาซึนะมากกว่าคิริโตะเพราะว่าชุดอาซึนะมันแอบสวยนะแล้วก็ต่อมาสิ่งที่ท่านผู้ชมรอคอยคือนี่ครับผมเป็นชุดแต่งงานครับบอกเลยว่าชุดแต่งงานนี้ไม่ใช่ของใครคือของน้องอาริจังเน่งนะครับผมเนาะผมบอกเลยว่าใครที่เป็นสาวกอาริจังนะครับเรียกได้ว่า ชุดนี้ไม่ควรพลาดเลยแล้วก็ได้ข่าวว่าชุดนี้น่าจะเป็นตู้กาชาเองนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็ถ้าเกิดผมลองคาดการณ์นะก็คาดว่าอาจจะมาหลังจากที่ไอ้เจ้าสองคนเนี้ยไอ้คิริโตะ กับอาซึนะที่หลังจากที่สองคนเนี้ยไปเนี่ยก็คาดว่าตู้แต่งงานน่าจะมาต่อเลยนะก็ต้องรอดูอนาคตอีกทีนึงแล้วกันนะว่าจะเอายังไงต่อสำหรับตู้กาชา Sword Art Online Unleash Blading นั่นเองนะครับผมเนาะก็ข่าวที่เรามาอัปเดตก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของเจ้าคิริโตะคุงเลยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะป่ะ สิ่งแรกก่อนเลยนะผมเนาะก็ตู้นี้เป็นตู้ธรรมดาเนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมเนาะก็ตู้นี้เป็นตู้ธรรมดาเนาะ ก็หลังจากที่ผ่านสลับตู้ Limited Edition ไปนานแสนนานเลยนะในที่สุดก็ตู้ธรรมดาก็กลับมาแล้วนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแต่เพราะฉะนั้นตู้นี้ใครที่ไม่อยากคาดหวังก็หรือว่าใครอยากข้ามก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมเนาะไม่ว่ากันเพราะว่าตู้นี้เป็นตู้ธรรมดาเนาะเดี๋ยวเรามาดู soft skill กันก่อนเลยนะครับว่าความสามารถจะเป็นยังไงเนาะมา สิ่งแรกก่อนเลยนะครับผมเนาะก็รู้สึกว่าคิริโตะได้ น่าพุ้ยขออภัยลิ้นพันน่าจะมีการเปิดศักราชใหม่คือเป็นสายดาบเดี่ยวทัศแสงเองนะท่านผู้ชม ซึ่งผมรู้สึกว่าคิริโตะ ดาบเดี่ยวธาตุแสงเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวแรกของเกมเลยไหมท่านผู้ชมที่แบบได้มีการเปิดศักราชใหม่นะครับก็ดีใจด้วยนะผมสำหรับคิริโตะดาบเดี่ยวของเรานะครับในที่สุดนะครับ ได้มีท่าแสงแล้วทีแล้วก็ข่าวดีต่อมาคือเป็นการ comeback สายดาบเดี่ยวอย่างเป็นทางการท่านผู้ชม เรียกได้ว่าร่างดาบเดี่ยวหายไปนานมากท่านผู้ชมนะเรียกได้ว่ากว่าจะกลับมานี่แบบโอ้โหรอโคตรนานเลยก็ว่าได้เรียกว่าใครที่คิดถึงร่างดาบเดี่ยวก็ดีใจด้วยนะครับก็ร่างคิริโตะดาบเดี่ยวก็กลับมาแล้วนะครับผมเนาะต่อมาอันนี้คือ Artwork 80 นะครับเรียกได้ว่า Artwork 80 สวยนะครับต่อมา skill ตัวนะครับก็จะมี skill Break Assault แล้วก็ Enhance Field เองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาดูทีละ skill เลยนะครับว่าความสามารถเป็นไงนะครับเริ่มตั้งแต่ skill Break นะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทนะครับผมเนาะรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาคิโตะนะครับก็จะทำการเพิ่ม stack damage เวทให้กับสมาชิกแนวหน้าทุกคนนะครับประมาณ 10% นะครับสูงสุด 30 เป็นเวลา 2 turn นะครับแล้วก็ต่อมาจะทำการเบรกใส่ตู้นะครับประมาณ 50% เองนะครับผมเนาะซึ่งผมคาดการณ์ว่าตัวละครคิริโตะตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกหรือเปล่าที่แบบเป็นการเพิ่ม stack damage แบบเวทท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าใครที่ต้องการตัวละคร stack damage เวทแบบหมู่นะครับ เชื่อว่าคิโตะตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เลยนะครับก็ เอาอีกครั้งหนึ่งคือ skill ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ยินคือเป็นการเพิ่ม stack damage แบบเวทนะครับแบบเวทนะครับให้กับสมาชิกแนวหน้า 10% สูงสุด 30 เป็นเวลา 2 turn นั่นเอง ก็เรียกว่าความสามารถคือโอเคเลยนะครับผมเนาะโอเค จบแล้วนะครับสำหรับ skill Break นะ ต่อมา skill Assault นะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทนะครับผมเนาะอย่างรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาเหมือนเดิมคือ คีโตะนะครับก็จะทำการเพิ่ม stack damage นะครับ เวทมนต์ให้กับเวทมนต์นะให้กับสมาชิกแนวหน้านะครับประมาณ 10%นะครับสูงสุด 30 เป็นเวลา 2 turn เองนะครับผมเนาะต่อมา skill Enhance Field นะครับก็จะทำการเพิ่มต้านทานกายภาพนะครับให้แก่สมาชิกแนวหน้านะครับประมาณ 20%นาน 2 turn เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะครับจะทำการเพิ่ม field ธาตุแสง1 gauge นะครับแล้วก็ต่อมา turn ของคิโตะจะไวขึ้นหลังจากที่เราใช้ skill Enhance Field นั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา Incarnate Skill นะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทนะครับผมเนาะจะเป็นการโจมตีด้วยเวทนะครับแบบเป้าหมายเดียวนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาคีโตะนะครับก็จะทำการเปิด Super Release Collection Field นะครับธาตุแสง 3 gauge นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะครับผมเนาะคีโตะนะครับก็จะทำการเพิ่ม buff โจมตีนะครับให้กับสมาชิกธาตุแสงนะครับประมาณ 10%นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่ง skill จะทำงานต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุมืดเท่านั้นเองนะครับผมเนาะต่อมา Special Skill นะครับผมเนาะก็จะทำการเพิ่ม Incarnate Combo กับเบรกแสงนั่นเองนะครับผมเนาะส่วน Party Skill นะครับผมเนาะเมื่อคีโตะเป็นหัวหน้าทีมนะครับก็จะทำการเพิ่มโจมตีเวทให้แก่สมาชิกธาตุแสงนะครับประมาณ 5%นั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา Member Skill นะครับก็จะทำการเพิ่มโจมตีเวทนะครับให้แก่สมาชิกธาตุแสงนะครับประมาณ 1%เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา Special Partner นะครับอาเซนาจังเองนะครับผมเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วย rune นะครับสำหรับ rune ของคิริโตะนะครับก็จะทำการเพิ่มโจมตีเวทนะครับ 3%นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่ง skill จะทำงานต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็น ธาตุมืดเอง นะครับก็อันนี้คือลักษณะ skill ทั้งหมดของเจ้าคิริโตะคุงเลยนะครับผมเนาะผมก็ไม่รู้ว่าที่ผมอ่านนั้นท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าระหว่างที่ผมพูดนั้นก็น้ำลายเหมือนจะฟูอะไรมานี้แต่ผมคาดว่าน่าจะได้ยินแหละนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาสำหรับตู้คิโตะตู้นี้นะครับก็จะทำการเริ่มขายตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 6 นี้นะครับเวลาบ่ายโมงนะครับจนถึงวันที่ 29 เดือน 6 นะครับถึงเวลาเที่ยง 59 เองนะครับผมเนาะก็เวลาก็จะตามเวลาไทยเลยนั่นเองนะครับผมเนาะส่วนในตู้นี้นะครับก็จะมี pick up ในตู้หลักด้วยนะครับก็จะมีโลเนียแอดมินโวลแรกนะครับชีนอนโวลแรกนะครับรีฟาแล้วก็อลิสชุดงานเล้งนั่นเองนะครับผมเนาะโอเค ส่วนถามว่าจะมี rate up ไหมก็ยังไงก็ต้องมีแน่นอนนะครับส่วน rate up ก็คาดว่าน่าจะเป็นการรวมตัวละครของคิริโตะเลยนะครับที่แบบเป็นตัวละครธรรมดาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตของเจ้าตัวละครคิริโตะนะครับแล้วก็ต่อมาอีเวนต์นะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ Showdown นะครับเป็น Dragon Eye นะครับก็อย่าลืมว่าบอสตัวนี้แพ้เวทนะครับก็พยายามใช้ตัวเวท ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับแน่นอนนะครับว่าใครที่มีคิริโตะร่างสาวน้อยแม่มนนะครับก็สามารถใช้ร่างนี้ต่อสู้ไปได้เลยนะครับผมเนาะซึ่งสายอีเวนต์นี้ก็เหมือนเดิมคือValor Pass Event มีเลเวล50นะครับผมเนาะแล้วก็ของรางวัลในอีเวนต์นี้นะครับก็จะเป็นป้ายชื่อคิริโตะร่างนี้นั่นเองนะเป็นร่างUnderworld 200 ปีนะเพราะผมลองไปอ่านแล้วมันมีคำว่า Underworld กับ 200 ปี ก็คาดว่าอาจจะเป็นร่าง Underworld 200 ปีก็ได้ใครจะไปรู้จริงไหม นะครับอาจจะมาแบบเป็นในฐานะของตัวเกม Sword Art Online Unleash Blading กันได้ใครจะไปรู้จริงไหมก็ตามนั้นเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาอันนี้คือ quest ที่เขาให้ทำนะครับก็เล่น 10 turn ไอ้เล่น 10 ครั้งได้ 5 เพชรเล่น 20 ครั้งได้ 10 เม็ดนะครับเล่นระดับ Very Hard นะครับให้ได้ 1 ครั้งก็ได้หินพระจันทร์เสี้ยหิน Limit Break ของคิริโตะ60 ก้อนนะครับเล่น Very Hard ภายใน 50 turn นะครับก็ได้ พระจันทร์เสี้ยวลุง 50 ก้อนนะครับแล้วก็เล่นอะไรสักอย่างหนึ่งจะได้อะไรสักอย่างนะเว้ยไอหินไอกุญแจ ธาตุเหลืองเนาะนะครับ3ดอกนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาสำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็จะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 6 นะครับเวลาบ่ายโมงนะครับจนถึงวันที่ 7 เดือน 2ขออภัยวันที่ 2 เดือน 7 นั่นเองนะครับถึงเวลาเที่ยง59นั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือเวลาของอีเวนต์เองนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมนั้นก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผมสำหรับช่วงอัปเดตข่าวสารนะครับผมสำหรับ UB part ที่ 4 นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมคงจะได้ข้อมูล ระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็แน่นอนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็ขออภัยที่อาจจะลิ้นพันหน่อยนะเพราะว่าไม่แปลกครับเวลาผมทำคลิปตอนคืนก็บางทีอาจจะมีการพูดลิ้นพันก็ไม่แปลกเพราะว่าบางที energy ตัวผมก็เริ่มเพลียๆแล้วนะครับผมเนาะก็เข้าใจเลยเนาะโอเคท่านั้นก็ไปละ see you again next time goodbye ครับผมบ๊ายบายครับ
Run.